รู้ไว้นะ ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ ตอนเช้าทุกวันจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปได้มากถึง สิบ ข้ออย่างมหาศาล รู้หรือไม่ ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ ตอนเช้าได้ประโยชน์ช่วยเสริมสร้างคุณประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับร่างกายของเรา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ จะช่วยเสริมสร้างคุณประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับร่างกายของเราได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ประโยชน์ของการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้ามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยระบบย่อยอาหาร โดยน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร และมะนาวจะช่วยกระตุ้นและชะล้างไตให้บริสุทธิ์ได้ ที่สำคัญยังมีส่วนช่วยในระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายได้ดีอีกด้วย น้ำมะนาวจะช่วยล้างสารพิษและสิ่งตกค้างที่อยู่ในร่างกาย เพราะน้ำมะนาวมีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกับน้ำลายและกรดไฮโดรคลอริกที่อยู่ในน้ำย่อย ส่งผลทำให้ตับผลิตน้ำดี ซึ่งเป็นกรดที่จำเป็นในการย่อยอาหาร นอกจากนี้มะนาวยังมีแร่ธาตุและวิตามินสูงมาก จึงช่วยขับสารพิษที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร ฤทธิ์ในการย่อยของกรดที่มีอยู่ในน้ำมะนาวนั้น จะช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับอาหารไม่ย่อย อย่างเช่น กรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อได้ สอง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีและกรดแอสคอร์บิก โดยวิตามินซีจะช่วยต่อสู้กับโรคหวัดและกรดแอสคอร์บิกจะช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ให้ต่อสู้และป้องกันกับเชื้อโรคที่จะมาแวะเวียนหาเราได้ มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยต่อสู้โรคหวัด และมะนาวยังมีโพแทสเซียมสูง จึงช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและเส้นประสาท ซึ่งช่วยควบคุมความดันโลหิตด้วย แถมมะนาวที่เปรี้ยวจี๊ดนี้ยังมีซาโปนินที่ช่วยต่อต้านเชื้อไข้หวัดและลดเสมหะในร่างกายได้เป็นอย่างดี สาม ปรับสมดุลของค่า พี เอช ในร่างกาย ด้วยหากร่างกายมีค่า พี เอช ที่ไม่สมดุลก็จะมีความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมาย หากค่า พี เอช อยู่ในระดับไม่สมดุลแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนแอเกิดโรคเรื้อรังต่างๆได้ หรือกลายเป็นคนขี้โรคได้ โดยถึงแม้ว่ามะนาวเป็นผลไม้ที่มีค่าความเป็นกรด แต่เมื่อผสมกับน้ำดื่มแล้ว น้ำมะนาวจะมีฤทธิ์เป็นด่างสูงมากทีเดียว เรียกว่า Alkaline Water คือช่วยลดความเป็นกรดในเลือด สามารถช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ โดยเฉพาะเมื่อเรารับประทานอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ชีสหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ มากจนเกินไป และแร่ธาตุที่มีในมะนาวยังช่วยปรับสมดุลความเป็นด่างให้แก่เลือดได้ ฉะนั้นการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำจึงจะช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายได้ดี โดยเฉพาะกรดยูริกซึ่งเป็นหนึ่งสาเหตุหลักของอาการปวดและการอักเสบนั่นเอง สี่ ช่วยดีท็อกซ์ล้างสารพิษสิ่งสกปรกตกค้างและขับของเหลว เป็นยาขับปัสสาวะโดยธรรมชาติ น้ำมะนาว คือเป็นยาขับปัสสาวะล้างสารพิษโดยวิธีธรรมชาติ ซึ่งหมายความว่าช่วยให้ร่างกายขับล้างของเหลวและสารพิษออกมา น้ำมะนาวจะช่วยขจัดสิ่งต่างๆในร่างกายออกมาผ่านทางปัสสาวะจึงช่วยทำให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานดีขึ้น และนอกจากนี้กรดซิตริกในน้ำมะนาวยังช่วยสร้างเอนไซม์ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและช่วยในการล้างสารพิษได้โดยสมาคมมะเร็งของประเทศสหรัฐอเมริกามีคำแนะนำว่าควรจะดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆเพื่อกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้ไม่มีสารตกค้างซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งในลำไส้ได้ดีอีกด้วย ห้า ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายสร้างออกซิเจนในกระแสเลือดเพิ่มความกระชุ่มกระชวยมีหลายคนบอกว่าพวกเขาสามารถเลิกดื่มกาแฟได้อย่างง่ายดายหลังจากที่เปลี่ยนมาดื่มน้ำมะนาวแทนติดต่อกันเพียงไม่กี่วันเพราะเนื่องจากส่วนผสมของน้ำกับมะนาวจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและสร้างออกซิเจนในกระแสเลือดได้ดีทำให้รู้สึกสดชื่นเพิ่มมากขึ้นได้หลายเท่าตัวฉะนั้นลองเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟทุกเช้ามาเป็นดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวดูบ้างนะคะแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าสดชื่นกระปี้กระเป๋าซึ่งส่วนใหญ่พลังงานของมนุษย์ได้มาจากอะตอมและโมเลกุลในอาหารซึ่งประกอบด้วยโมเลกุลประจุบวกซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะทำให้ร่างกายทำงานได้ช้าลงแต่มะนาวเป็นหนึ่งในอาหารเพียงไม่กี่ชนิดที่มีโมเลกุลเป็นประจุลบในปริมาณที่สูงจึงช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงานเพิ่มมากขึ้น หก ดื่มบำรุงผิวสวยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรการขาดน้ำติดต่อกันนานๆจะทำให้ผิวพรรณหมองคล้ำหม่นหมองแห้งกร้านดังนั้นจึงควรเริ่มต้นเช้าวันใหม่ลองตื่นเช้ามาแล้วดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวซึ่งมีวิตามินซีสูงมากจะช่วยบำรุงผิวรักษาสุขภาพผิวให้มีสุขภาพที่ดีได้แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถช่วยลดริ้วรอยต่อสู้กับการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีแก้ปัญหาสิวช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดสิวแก้ปัญหาผิวมันทำให้ผิวเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและยังช่วยทำให้สุขภาพผิวดีได้จากภายใน ออกสู่ภายนอก ฉะนั้นเราจึงสามารถนำมะนาวมาใส่กับแผลเป็นได้โดยตรง เพื่อทำให้แผลเป็นจางลดลงหายไปได้อีกด้วย เจ็ด ช่วยรักษาแผลและช่วยลดอาการอักเสบ วิตามินซีที่มีอยู่ในน้ำมะนาว มีคุณสมบัติในการรักษาแผลลดอาการบาดเจ็บต่างๆ เป็นสารอาหารที่จำเป็นในการบำรุงรักษากระดูกเนื้อเยื่อและกระดูกอ่อน วิตามินซีที่พบในมะนาวยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านการอักเสบลดความเครียดและช่วยรักษาโรคหอบหืดและโรคต่างๆที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้ดีอีกด้วย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กในร่างกาย ซึ่งธาตุเหล็กนี้มีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันอย่างมาก จึงช่วยทำให้สุขภาพดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง แปด ลมหายใจสดชื่นขึ้น บรรเทาอาการปวดฟัน และโรคเหงือกอักเสบ นอกจากจะช่วยทำให้ลมหายใจสดชื่นแล้ว น้ำมะนาวยังช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน และโรคเหงือกอักเสบได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม กรดซิตริกที่มีอยู่ในน้ำมะนาวนั้นสามารถกัดกร่อนเคลือบฟันได้เหมือนกัน ดังนั้นเพื่อให้การดื่มน้ำมะนาวได้ผลดีมากกว่าผลเสีย เราจึงควรต้องแปรงฟันก่อนที่จะดื่มน้ำมะนาว และที่สำคัญขอแนะนำว่าควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหลังจากที่ดื่มน้ำมะนาวทุกครั้งด้วยก็ดีค่ะ เก้า เพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้ร่างกายและทำให้อารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียด น้ำมะนาวกับน้ำอุ่นจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง โดยให้ความชุ่มชื้นและเติมของเหลวในร่างกายที่หายไป เมื่อร่างกายขาดน้ำจะทำให้เกิดมีผลกระทบมากมาย มีอาการเช่น รู้สึกเหนื่อย ท้องผูก ภูมิคุ้มกันต่ำ ความดันโลหิตต่ำ หมดแรง นอนไม่หลับ อารมณ์ไม่ดี และรู้สึกเครียด ฉะนั้นกลิ่นของน้ำมะนาวยังช่วยปรับอารมณ์ที่ขุ่นมัวให้ดีขึ้น และยังช่วยชำระล้างจิตใจได้โดยช่วยลดความวิตกกังวล และลดภาวะซึมเศร้าให้กลับมาดีขึ้นได้อีกด้วยเช่นกัน สิบ ช่วยลดน้ำหนักก็เนื่องจากมะนาวมีไฟเบอร์สูงทำให้เรารู้สึกอิ่ม จึงช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ดี มีการศึกษาแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ที่บริโภคอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง อย่างเช่นน้ำมะนาวจะช่วยทำให้สามารถลดน้ำหนักได้เร็วกว่าปกติ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้าจึงช่วยทำให้ความอยากอาหารลดน้อยลงลดลงได้ และยังสามารถลดน้ำหนักได้จริงๆ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ